เรื่องย่อละครเรื่องสงครามหมอลำตอนที่ เจ็ด ออกอากาศวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ด เหตุการณ์คือชวิลบุกหาเรื่องพีรชา ชวิลรับบทโดยท็อปจรณ ได้บุกไปหาเรื่องพีรชา ซึ่งรับบทโดยเพชรโบราณินทร์ถึงที่ เพราะโกรธแค้นและทนไม่ได้ ที่พิมดาวรับบทโดยต่ายอรทัย อดีตภรรยาของเขากำลังจะตั้งวงหมอลำร่วมกับพีรชา เพื่อมาแข่งขันกับตน ติดตามรับชมละครเรื่องสงครามหมอลำ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ด และสามารถรับชมละครย้อนหลังที่แรกทาง True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทาง ทั้งแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ไอ ดี ที วี Box